มาแล้วพี่น้องมาหาเอ้ยสีพี่น้อง
แกะไหม ก็จะของได้
อืออ๋อทางนี้ปก ทางนี้ปกหญ้าเออปกเฟืองพี่น้อง
อำเภอเลย เอาเอาเอายังปลูกไปเลย ปลูกใส่ก้อนเพื่อเนี่ยมันอยู่บ่
โอ้ยเฟืองอันนั้นเพิ่นพัดสั้นแล้วบัดนี้นะ อืม ผลน่ะก็สิมาแหละพี่น้องเบิ่งนี่ก็อู้
เพื่อนไม่ใช่สัตว์
อุกอั่งเด้
ดังเลย
อุกอั่งเด้ ผลก็สิมา ผลก็สิมาพอฝน
เปิดคลิปมือ
ตาสบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ยมาหาเอ้ยสีพี่น้อง
ก่อนนะไปทำกิน เออ
เบิดเวียกเบิดงานบ่สู้
มีได้ฝากินด้วย
เออ ผู้เขาบ่มีเวียกแล้วไปโหดหมูหวดหมูผู้ให้ลาว
เขาอยากจะทำมันง่ายกว่าเนาะ อันนั้นเป็นหนัก
เป็นน้ำกันน้ำหมู
อันนั้น
อืม อ๋อ เป็นแม่บินนั่น นั่นผูกใช่อันนั้นนี่นี่ส่วนนี้นะ ส่วนนี้ในกลางส่วนกลางนี่
ก็แล้ว ก็บอกอาจมันก็บนเฮ็ดเฮ็ดไอ้ไอ้เมื่อได้มันหลุดไปแล้ว ม่วนมาใหม่
ทางนั้นมันมันมันอันนั้นน่ะบ่ เออบ่บ่ผูกผูกผูกใส่อันก้อนก้อนก้อนตัวนั้นแล้ว ผูกใส่ก้อนในนะลูก
แต่ถ้าถึง
นี่นะนี่ก้อนในนี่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 นะนี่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 ก้อนก้อนก้อนในนี่ลูกคุณไปผูกอืม
แต่ว่าสักทีเนาะ
อืม
แต่ยังติดข้างล่างนี่ มันยังติดมาข้างล่างนี่
เออฮาว่าสอดเขาพืชตัวนี้บ่ได้บ่ อ๋อเพิ่นสอดเขาตัวนั้นเออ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  มัดเลยบ่ตัวนะมัดแล้วก็ หรือว่ามีนะเอาเต่งเอาบ่เอ้ย มันสิมีนะเต่งอยู่แล้ววะ
ใครทำก็เลย
เออเอาซะมันอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ยปกเฟืองผลกสิมาพอผลพี่น้องตายแล้วบาดนี้สิมาแล้ว ผลสิมาตกอย่างยามนี่คะโอ้เบิ้งพี่น้องโง่นพ้นนั้นสิไปว่าได้พี่น้องเออ บานตายรายวัน มืดฟ้ากะโค้งบ่โดนพี่น้องเอ้ย ปวดโผมาโมมาแต่ง คนพี่เราจะมามาหาตอนนี้นะบอ แล้ว ยังบ่ทันได้ออกบ่
ง่ายนี่นะ
ใหญ่ลีแหละ
ง่ายแห้งแล้ว
ปี๊บมาบัดนี้ภาวะใหญ่ลีรอพี่น้อง
กันเรียกกันที่เราแล้วบัดนี้
สอนเอ้ยมาเด้อหมูแม่พันธุ์นี่สอนโอ้ยจะจะกัดกันลูก อย่ากัดกัน
ตัวนี้คือเก่งแค่นี้ช้อนนี่ตัวนี้งามช้อน
เออนี่นี่ช้อน
โอ้ยตัวเทิกตัวนี้นี่ตัวงามนี่
ปิ๊บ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  ใหญ่แห้งลีรอพี่น้อง มันบ่ได้ลอย
นี่ช้อนมาเอากันยังไงตัวนี้งามไปนี่นี่ เฮ้ยมูเทิกตัวนี้เฮ้ย
อืม โอ้ยหมูถึกบ่
พูดอีตัวแม่นั่น
นี่นี่มีแต่ก้นใหญ่ๆสอน
นี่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 ตัวแม่รักเห็นห้องนี่
นี่บางนี้อุลุยอยู่ในสอน
นี่ตัวลังห้องนั่นโอ้ยอย่าชูเจ็บดิ
โอ้ย ตื่นเต้นบ่หรืออะไร เฮ้ย
มันเดี๋ยวว่า
ดมห้ำบ่
มันอยากเชื่อมันเป็น
มันอยากเซิงเหรอบ่ซุ่มนี่ก็
บ่แม่นน้ำออกแล้วมันมีกินบ่ฮะ
สองเดือนปลายสามเดือนเออสองเดือนปลายบ่เฮ้ย
ฮะ บ่แม่นน้ำลักย่อยแล้วมันมีกินบ่
เนาะพี่น้องหมูเพิ่นก็ได้ ซุปเพิ่นคือห่าวแท้บ่มื้อนี้นะหือ
มันคนเนี่ยมันเย็นเด้
มันเย็นแหละตื่นเต้นบ่ แม่พันธุ์พี่น้องไฟสนใจกับ
แต่ยันข้อมันไปชบเขานะแม่
นี่นะ
อืม
ยันพามันแล้วเนาะ
ยันข้อมันเข่าไปเลยมันทรงเล็กตัวนี้
อืม เป็ดก็มีเด้อจ้าเป็ดก็มีเด้อจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้มืดพ้นมืดฟ้ากับโพพี่เวมาพี่ปินเว้ยเอาไว้ได้มาชุบได้นี่นี่เบี้ยกูเมยนะเบี้ย
สวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อยดิ เป็ดก็มีขายเด้อพี่น้องใครอยากซื้อก็ซื้อได้พี่น้องเอ้ยโลละร้อยจ้านะคะนี่เป็ดของลาวก็หลายเติบอยู่แล้วทั้งเป็ดทั้งไก่พี่น้องจ้าทั้งหมูทั้งหมา มีครบจบที่เดียวนะคะเออ โอ้รถก็ยังแล่นอยู่โอ้ยฝ่าเมื่อเถอะเด้อมันสิเมื่อฮอดกันรอดซานอยู่บัดนี้นะรถ ฝนก็สิมาพอฝนอู้ เมื่อยม้อยซอยเมนเด้อพี่น้องเอ้ย นะคะ มาแล้วเฮ็ดงงๆอยู่พี่เดียวพี่น้อง คุณทำอะไร
ฉันกำลังสอน
จ้ามีเมนูอีกแล้วนะคะวันนี้ก็ได้มีสุ่มแซว
คนนะคะ
แต่ว่าผลนี
อำมาลานะสวัสดีด้วยพี่น้องเลย
้
อำมาลาเพราะว่าเมื่ออัน
มาอย่าง
ผูกงูมาก็สมาได้หรอ
ผูกงัว อุ้ยเนาะ มีลูกปีเดียวนี่กับพี่ดอกจะแบบบัญญา
มันยากจังว่า
ช้องอันช้องนอแดงเพิ่นหนัก
อันคนนี่ก็จะไม่บ่เบิดจะคือ
อืม เป็ดจักตัวเอ้ยอันนี้นะ
ยังไว้โต๊ะปีหน้าเป็ดตัวเดียว
เออคือลาย
โอ้โหสามโล
เออตัวใหญ่
อืม
ไปพี่น้องจ้ากำลังสิปิ้งเป็ดพี่น้องจ้าว่า ให้เต่าเพิ่นติดก่อนพี่น้องโอ้ยนี่ก็กำลังเอือบ
แต่ โลว่า จ้ะ อันนี้มันคือเลือดแฝงไหมนี่คือ
เลือดแปลงอีกแล้วนะคะเลือดแปลงนะคะรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้จ้าแต่ก็ทำมาเรื่อยๆนะจ๊ะ
นั่นหรือเปล่า อาจจะมันเฝงค่ะ มันก็จะมา
<laughs> สองเท่าแล้วก็ยังบ่ได้มาอยู่
มันจะมาเยอะ
มา อืม อ่ะจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยแดดพอสองนาทีแล้วก็ตกเมื่อยดิแดดแล้วก็ตกแดดแล้วก็ตกโอ้ยเราบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังคันแนวนี้นะพี่น้องให้จมได้เถอะหลุดมาจ้าพี่น้องให้ลูกชายมาปิ้งพี่น้องเอ้ยเออเอาสวัสดีจ้านะคะ
ไม่ทีเดียว
รวมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้กระพ้นโต๊ะการซื้อเมื่อกับว่าได้จะต้องอยู่กินก่อนนะคะ
ยังไง
เออเมื่อนี้กระบุญฝากพี่น้องจ้านักเพอโวพี่มาฮอดพี่กัน
ได้ ว่าหน่อยดีครับ
บ่เด้อน้อยปานใดก็บ่ได้เอิ้นผู้บ่าวเด้อใครยังเอิ้นอันยังเป็นหลอดอยู่ได้
มันปุ๊บละ
ฮะ
มันสูงไหนวะ
อะไรสูงนะอ้าวสุกมันเป็นไซส์บ่สุกลูก
เป็นยังไงไม่รู้ไม่รู้
โตโลปลาเออสามโลปลาโตเบิดผู
ใกล้แล้วพวกเรา
โตเบิดผูเลยแต่ว่าเป็ดไก่เพิ่นก็ยังอยู่เด้อพี่น้องพยักซื้ออยากอะไรยังไงก็สนใจได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เอื้อนนี้ก็ยังบ่ได้ขึ้นมาพี่น้องลงตลาดบ่เรื่องนี้ยังอยู่อ่าไข่พะโล้หกใช่ไหมไข่พะโล้หกถุงแล้วก็ต้มจืดอีกห้าถุงเนาะใครอยากเมาก็เมาได้พี่น้องจ้าแต่ว่าไผ่เพิ่นขึ้นมาก็จะเบิ่งเนาะอืมนะคะ
ตอนเจ้าได้ยินอยู่บ่
จากจากสิได้ยินหรือบ่แต่ก็เสียงพ้นกระดังอยู่เลยก็ว่าดังแทงเสียงพ้นอยู่ดิเออเอาใส่ลายๆโลดลูกพอเผื่อมันแหมมันอะไรยังไงอืมหาลูกซ้ายปิ้งพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นกำลังอุ่นข่าวพี่น้องเพิ่นว่าย่านข่าวบ่พอดีโอ้ยคาดว่ากินนะอันนี้นะมาฮอดอันเฮือนไอ้แขกแล้วเพิ่นจากได้แซดหาสักกะถือข่าวมาแล้วว่ะเออตอนนี้ก็ฟาดก็ห้องอื้ออีอยู่อื้ออีอยู่ได้เลยนะ
แล้วคือน้ำลาย แย่มึงดู
แจ๊ะบ่ดูลูก
เล่นคืนน้ำลายอยู่ไหน
อ้าวแต่กะกะจะมากินเลือดแป้งก็ยังกินได้บัดอันนี้พันสิบ่แจ๊ะ
คุณ
เออ
ว่าตับมาเลย
อ่ะให้มันแหมอีกจักหน่อยพี่น้องจ้าจะมาเบิกอีกก็แล้วกันเนาะไม่เอาไม่ไม่นะลูกเอาไม่ไม่เอาไม่ไม่นะลูกโอ้ตาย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 ลูกซ้ายก่อนเห็นแล้วพี่น้องลูกซ้ายก่อนเห็นแล้ว
แล้วพี่น้อง
เอาไม่ไม่นะคะอืม
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เอาไม่ไม่นะโอ้ลูกแล้วลูกเป็ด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 เอาขี้เถ้านะหวดเราเป็นอะไรลูกมันก็ไหม่แต่ว่าลูก
เจ้าหัวตั้งงานมหนึ่งนะ
ตัวนี้มัน
หัวใจเมื่อบอดี
อืมผู้
พี่น้องพี่น้อง
<laughs> ไม่เลย
พี่น้อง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  พี่ตานะบ้านตา
อากู ยลูกเอ้ยใหม่ลีได้ลูก
อีแต่ชิหน
เปิดคลิปมาพี่น้องพี่น้อง
<laughs> อืมไม่ละลูกไม่ลีรอลูก
เอาแฟดมาเยืองแฟดดูวิ
หืม
เปิดแฟดดู มันมีเห็นไหมเหรอ
ว้าว
เอาลืมเปิด นั่นไม่แล้วลูกไม่ลูกไม่ ไม่
เอาขี้เถ้ามันนะ
นั่นย่อก่อนอันนั้นลูกบิน อ่านี่นี่นี่
มันซอยนะ
บิน ไปบิน บินไป เอากี่เท่านั้นนั่นเอาอันนั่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 นมีดนั่นชวนขึ้นแล้วก็ทอกเออ มีดชวนโอเคอย่างนั้นละลูกอย่างนั้นละจ้าโรยโรยโรยอย่าเออโอ้ยโรยแถวแถวบอลมาลูกนะแถวขอบมันนะเอาใส่โลดแถวขอบมันนั่นเออโอเค
พอบอก
อ่าใส่อีกจังหน่อยลูกอย่าเผาเอาใส่อีกจังหน่อยลูก ใส่อีกจังหน่อยอันบอลมาลูกนะลูกนี่นี่นี่ที่ข้างนี้เออโอเค
เอาเดียวได้เดียวได้
โอเคลูกโอเค อย่างนั้นละจ้ะอย่างนั้นละ
ไม่
อย่างนั้นละ
แมงวันนี้มันก็บ่ไปนอนวะ
<laughs> จับมันปิ้งน้ำกัดนะโลก เฮ้ย
ปิ้งได้เขาบอกเอาวันมียังหอยเอา
อืม
ไม่แล้วพี่น้อง
มันเหนียวพวก
เอาขัวเข้ากันให้แนมเนี่ยก็บ่ได้บ่ได้ดีนะเฮ้ย ใหม่แล้วบ่พี่น้อง ตีนนะใหม่เลยได้ลูกลูกใหม่แห้งได้ลูกตีนนะลูก
ยามา
<laughs> มันจะ
ไปสิ
ใหม่แต่พอสุกบ่ <laughs> อี
เอาใช่บอก
บัดเบิกเสิงนอพี่น้องจะมาไหม้แต่พี่
เอาไม่ไหม้เลย
ใช่บอกว่าเอาไม่ไหม้เอาไหม้แล้วเนาะ
น้อง เอาไม่ไหม้บ่อืมนั่นบ่ ได้พี่น้องเอ้ย อืม จ้ะอ่ะอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กับพ้นกันซาวเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่า
เช้าในใช้มันสิตกมาอีก
แต่ว่ายังปะละแปะแปะปะละแปะแปะอยู่นะจ๊ะเนี่ยสภาพอากาศก็เริ่มปลอดโปร่งหรือว่ายังไงจ้ะทุกคนแต่ว่าทางนี่ก็คือเปื้อนเปอะแหงพี่น้อง พอไหวบ่ไหวนะจ๊ะ อืม ท่านนี้ก็ปิ้งไปพี่น้องเอ้ย ทำอะไร
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วเนี่ย
เป็นอะไรพี่น้องเป็นอะไรพี่น้องใหม่อยู่บ่พี่น้องอืมนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้กันซุ่มแซวกันอยู่พี่พี่น้องเอ้ย เนาะ พุ่นละพี่น้องเอ้ยกินแล้วอะไรยังไงพุ่นละคันพ้นบ่เศร้ากันสิได้บู๊เมื่อหรือว่าจังใดก็รอติดตามกันแล้วกันพี่น้องจ้าจังใดก็ขอบอกขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนหลายๆที่เข้ามารับชมช่องอาร์ตี้สว่างจ้าได้พี่น้องเด้อจากที่ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ้าไปแล้วสวัสดีจ้า